ที่เซอร์กิโตเดเคเรสครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน race ที่เข้มข้นแล้วก็มีจุดเปลี่ยนเยอะมากจริงๆครับ จะว่ากันตามตรงก็ไล่กันตั้งแต่ในรอบ sprint เลยนะครับแล้วก็พอวันแข่งขันจริงเนี่ยนักแข่งแทบจะทุกคนนะครับเปลี่ยนไปใช้ยางหลังจาก soft เป็น medium ครับ ไปครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน MotoGP กันเลย นี่ครับในรอบ main race ครับ grid start ครับ มาร์คมาเกสเป็นเจ้าของ pole ครับ เป็น pole แรกกับการสวมชุดแข่งแล้วก็ขี่ด้วยรถแข่งดูคาตินะครับ grid ที่สองเป็นมาโกเบเซกี้ครับ grid ที่สามเป็นฮอกเก้มาติน grid ที่สี่ครับก็เป็นรถแข่งของ เค ที เอ็ม ครับแบรดบินเดอร์ grid ที่ห้าฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอครับ grid ที่หกเป็นอเล็กมาเกส แล้วก็ไล่ต่อครับ grid ที่เจ็ดครับแชมป์โลกอย่างเปโก้บัญญาย่าครับ grid ที่แปดเป็นแฟรงกี้โมเนลลี่ครับแล้วก็ grid ที่เก้าครับ เอเนียปาเซนี่ครับนักบิดอีกหนึ่งคนจากทีมโรงงานดูคาติครับ grid ที่สิบครับเจ้าหนูเบบี้ชาร์คเปโดรคอสตาครับสิบเอ็ดเป็นมาริเบียเลสผู้ชนะสนามที่แล้วครับที่ออสติน grid ที่สิบสองครับอเบคันหนึ่งครับอเลชเอสปาการโร grid ที่สิบสามเป็นซาโก้ครับ grid ที่สิบสี่มิเกลโรราแล้วก็สิบห้าแจ็คมิลเลอร์ครับสิบหกเป็น wild card ครับ แดนนี่เปโรซ่าครับลง wild card ให้กับ เค ที เอ็ม ครับตามด้วยราอูเฟรนเดสสิบเจ็ดครับสิบแปดเป็นออกุสโตเฟรนเดส grid ที่สิบเก้าครับเซฟานแบรเดลครับ wild card ให้กับ Honda ครับยี่สิบโจอันเมียยี่สิบเอ็ดลอเรนโซซาบาโดรีครับยี่สิบสองลูก้ามารินีครับยี่สิบสามไฟโบควาตาราโรครับเมื่อวานจบการแข่งขันอันดับที่สามแต่ก็โดนริบเหรียญทองแดงครับจากเหตุการณ์ที่ใช้ลมยางนะครับไม่ถึงเกณฑ์ครับก็ร่วงลงไปจบอันดับห้า ยี่สิบสี่เป็นทากานาคามิครับแล้วก็ grid สุดท้ายอเล็กซ์รินครับนักแข่งจากยามาฮ่าอีกคนหนึ่ง นี่ครับก่อนแข่งครับฮอเก้มาตินนำเป็นจ่าฝูงมีเก้าสิบสองคะแนนครับห่างจากเปโดรคอสตาอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์อย่างไรครับถึงแม้เขาจะไม่มีแต้มในสนามนี้ก็จะยังคงเป็นจ่าฝูงบนแชมเปี้ยนชิพต่อ อ่าและการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น นี่ครับช่วงออกตัวมามาร์คมาเกสออกตัวได้ดีครับผิดจากเมื่อวานครับขึ้นมาเป็นผู้นำได้ก่อน ขณะที่อันดับสอง สาม สี่ครับโอ้โหเข้าโค้งมาพร้อมกันเลยครับฮอเก้มาตินมาโกเบเซคีแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขนาบเข้ามาด้านนอกครับนั่นก็คือตัวของแบรดบินเดอร์ครับ นี่ครับมาร์คมาได้ก่อน ออกสตาร์ทได้ดีครับอีกคนหนึ่งที่พุ่งพรวดขึ้นมาครับก็คือฟรานเชสโกบันยาย่าครับ สนามนี้บันยาย่าเริ่มต้นได้ดีครับขณะที่แบรดบินเดอร์ออกสตาร์ทมาเหมือนจะดีแต่ก็รูดลงไปอยู่ถึงอันดับหกครับ อันดับหนึ่งในช่วงแรกเป็นมาร์คมาเกสตามด้วยเปโก้บันยาย่าฮอกเก้มาตินเบเซคีแล้วก็ตัวของอเล็กมาเกสครับ หลังจากนั้นครับผ่านไปได้แป๊บเดียวเปโก้ขึ้นนำครับท่านผู้ชม ขึ้นมาได้รวดเร็วครับมาร์คเสียจังหวะครับ โดนสอดในเข้ามาพยายามเอาคืนแล้วครับ ช่วงรอบที่สองมีจังหวะมันๆอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่คืออีกคนหนึ่งที่มีจังหวะผิดพลาดแล้วก็ ทำให้รูดลงไปพอสมควรเลยครับ เปโดร อคอสตาครับออกสตาร์ทไม่ค่อยดีครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มกลางทำให้โดนพี่ๆนั้นเบียดเข้ามาข้างในครับจังหวะนี้โดนโยฮันซาโก้ครับแปะไปนิดนึงครับรูดลงไปไกลเลย ในรอบที่สามครับเปโดรคอสตาอ่าขอไปครับแดนนี่เปโดซ่าล้มไป และนี่เป็นจังหวะที่มาร์คมาเกส ไล่บทกันอยู่กับ มาโกเบเซคีครับ คือพอผ่านเข้าสู่รอบที่สามเนี่ยเป็นฮอเก้มาตินที่ขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับตามด้วยเปโก้บานาย่าแล้วกลุ่มมันเริ่มแยกครับ หนึ่งสอง ห่างออกไปประมาณเกือบเกือบวินาที มาร์คมาเกสก็ตกไปอยู่อันดับที่สี่นะครับโดนเบเซคีแซงครับ เปโดซ่าล้มครับ เหมือนจะเจ็บเล็กน้อยด้วยครับแดนนี่เปโดซ่า อีกคนที่มาพลาดล้มก็คืออเลช เอสปาการโรครับ ยังไม่ดีเลยครับฤดูกาลนี้สำหรับอเลช นี่ครับ จังหวะตรงนี้ ซาโก้ก็ล้มครับ วาเลนติโน รอสซี่ครับมาลุ้นลูกทีมอยู่ครับที่ริม track ทั้งลูกทีมของ วี อาร์ สี่สิบหก เองนะครับรวมไปถึงลูกทีมที่อยู่ในสังกัดของ วี อาร์ สี่สิบหก Academy ครับ จากนั้นครับนี่คือหนึ่งในการล้มที่ค่อนข้างช็อกเลยทีเดียวครับฮอเก้มาตินครับท่านผู้ชม ผู้นำบนแชมเปี้ยนชิพครับพลาดล้มไปครับ โอ้โหในโค้งหก turn ขวาครับ กลิ้งลงไปครับ แล้วไม่สามารถที่จะนำรถแข่งมาลุยต่อได้ครับสำหรับมาติน และดู pace ของมาร์คมาเกสครับ ไล่ตามมาครับ นี่เป็นจังหวะที่มาร์คมาเกสไล่บี้จะเอาอันดับสองมาจากมาโกเบเซคีครับแล้วก็ขึ้นมาจนได้ครับ ครั้งแรกไม่สำเร็จครับเบเซคีกลับมาปิดครับครั้งที่สองขึ้นมานำแล้ว พอขึ้นมานำอพอขึ้นมาอยู่อันดับสองครับ เปโก้บัญญาย่าครับทีมก็ส่งข้อความผ่าน dashboard ไปบอกแล้วครับว่ามาร์คมาเกสตามมาอยู่ ศูนย์จุดเก้า วินาที ขณะที่เปโดคอสตาครับต้องมาไล่ตามหลังแจ็คมิลเลอร์อยู่ข้างหลังครับ พอช่วงเข้าประมาณครึ่งทางการแข่งขันนะครับผ่านมาครับจนเหลือสิบรอบสนามมาร์คมาเกสเริ่มเปิดเกมบุก แล้วก็จีจี้ดาริด้านี่ลุ้นหนักเลยครับเพราะว่านักแข่งดูคาติทั้งสองคนครับ มาดามนาเดียครับจากเกรซินี่ ลุ้นมาครับ แล้วเนี่ยครับ ก็หงุดหงิดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวของแจ็คมิลเลอร์เองตลอดทั้งสนามตลอดทั้ง race นี้เนี่ยเขาทำผลงานได้ไม่ดีเลยแล้วก็อะไรๆก็ไม่เป็นใจครับพอมาจังหวะนี้โดนทางด้านของฟรังโกมาเนลลี่ครับล้มแล้วก็ถลายไปครับกวาดไปทั้งคู่เลยนี่ครับ แจ็คเองไม่จบการแข่งขันอีกแล้วครับในสนามนี้ มอร์บิเดลลี่เองก็ยังควานหาฟอร์มที่ดีที่สุดไม่เจอครับ นี่เป็นจังหวะที่แบรดวินเดอร์ครับแซงผ่านเอเนบาเซนี่ครับ ภาพแสดงให้เห็นจังหวะการเบรกที่โค้งหนึ่งของเปโก้มานาย่าครับจาก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ลงมาเหลือ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ เจ็ดรอบที่เหลือครับแฟนๆหลายท่านที่ชมอยู่น่าจะบีบหัวใจเหลือเกินครับ มาร์คมาเกสไล่จาก หนึ่ง วินาที ศูนย์จุดเจ็ด ครับตอนนี้เหลือมา ศูนย์จุดห้า แล้วครับ คนกลางเป็นแฟรงกี้คาเชดี้ครับ crew chief ของมาร์คมาเกส นี่ครับเข้ามาติดแล้วครับท่านผู้ชม จาก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นี้เข้ามาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วครับไล่บทเข้ามา มาร์คมาเกสครับช่วงห้ารอบสุดท้ายไล่บี้หนักเหลือเกินแล้วมีจังหวะเสียบครับ แต่ตรงนี้ครับยังขึ้นไม่ได้เปโก้เอาคืนครับโอ้โห มันจริงครับ race นี้จีจี้ลูกปากเลยครับลุ้นหนัก เปโก้เอาคืนได้ครับจุดนี้ นี่ครับเดวิเดทาดอสซี่ครับ ถูมือเลยครับ ช่วงท้ายเนี่ยทั้งเปโก้ทั้งมาร์คมาเกสเนี่ยผลัดกันทำ fastest lap นะครับแล้วก็เปโก้เองที่เก็บศักยภาพแล้วก็ถนอมยางไว้ใช้ช่วงท้ายครับมาทำ super fastest lap เลยก็ว่าได้ครับช่วงประมาณสองรอบสุดท้ายนาที สามสิบสี่จุดสี่สี่เก้า ครับ รอบนี้เลยครับทำให้ตัวเขาเองหนีมาร์คมาเกสออกไปได้ระยะนะครับจากที่โดนบทมา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ครับก็เลยห่างออกมาครับ ทำให้ช่วงท้ายมาร์คมาเกสก็รู้ limit แล้วครับ ไม่บี้แล้วครับ จบการแข่งขันโดยที่เปโก้บันดาย่าครับเชือดเอาชนะมาร์คมาเกสไป สมศักดิ์ศรีแล้วก็มันมากครับท่านผู้ชม race นี้ใครพลาดถือว่าโอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับและมาร์คมาเกสครับก็ได้ฉลองโพเดียมใน main กลางปีครั้งแรกกับรถแข่งดูคาติแล้วก็ภายใต้สีเสื้อของเกรซินี่ครับ เปโก้ชนะตามด้วยมาร์คมาเกสอันดับสองครับอันดับที่สามเป็นทางด้านของมาโก้เบเซกี้ครับ นี่ครับ ภาพเก่าๆนะครับที่คุ้นตาแฟนๆครับมาร์คมาเกสได้มาฉลองครับใน home race นี่ครับปีนโอ้โหปีน guard fence ขึ้นไปครับ และกลับมาที่ parc fermé ครับ จีจี้ปรีเข้ามา แสดงความยินดีเลยครับเอ๊ะหรือปีหน้าจะขึ้นทีมโรงงานดีนะส่งสัญญาณด้วยแปลกๆเป็นอย่างนี้มาตินอาจจะมีงอนครับ แล้วมาร์คมาเกสก็มาขอแสดงความยินดีกับเปโก้ปัญญาย่าครับสู้กันตลอดทั้ง race ครับมันมากจริงคู่นี้ โอ้แล้วคู่นี้ล้มครับ <laughs> สะดุดล้มครับเบเซกี้ เออกลายเป็นภาพฮาซะงั้น ลอสซี่มาครับ บอกเปโก้ขอจับมือหน่อยเปโก้ก็ไม่สนครับไม่ยอมไปหาลูกพี่สักที เนี่ยเรามีภาพช้าให้ดูครับเบเซกี้ล้มครับ ใน race ไม่ล้มครับมันล้มบน parc fermé ครับโอ้โห เจ้าฮาเป็นไหนครับคู่นี้ กลิ้งเลยครับ และก็จบการแข่งขันครับเปโก้บันยาย่าชนะไปครับกลายเป็นนักบิดอิตาเลียนมาชนะกับการแข่งขันสเปนิชกรังปรีครับ โดยที่มีมาร์คมาเกสจบอันดับที่สองครับอันดับที่สามเป็นมาโกเบเซคี นี่คือผลการแข่งขันครับ มาร์คมาเกสนะครับตามหลัง บันยาย่าอยู่แค่ ศูนย์จุดสามเจ็ดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดสอง ในรอบสุดท้ายที่เข้าเส้นชัยนะครับ อันดับที่สามเป็นเบเซคีครับห่างออกไป สามจุดเก้า อันดับที่สี่อเล็กมาเกสครับอันดับห้าเอเนียบาเซนีครับ top five กลับมาเป็นรถแข่งดูคาติ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จี พี ยี่สิบสี่ อันดับหนึ่งและห้าครับ แล้วก็อันดับที่ สองถึงสี่ ครับเป็นรถแข่งดูคาติ จี พี ยี่สิบสาม ครับมันจะกลับมาอีรอบเดิมอีกหรือเปล่าครับท่านผู้ชมพอเข้าสู่การแข่งขันที่เฮเรสที่ผมบอกไว้ว่า พอเข้าสู่เคเรสเนี่ยศักยภาพที่แท้จริงของแต่ละทีมมันจะเริ่มบ่งบอกออกมานะครับอันดับที่หกเป็นแบรดบินเดอร์ครับเจ็ดฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอนะครับอันดับที่แปดเนี่ยมิเกลเลรา เก้าเป็นมาริกเบียเลสนะครับอันดับสิบเปโดคอสตาครับ สิบเอ็ดเป็นราอูเฟรนเดส สิบสองโจวันเมียครับ นี่เป็นอันดับที่น่าจะดีที่สุดในฤดูกาลนี้ของ Honda ภายใต้การขี่ของโจอันเมียเลยนะครับอันดับที่สิบสามเป็นอเล็กซ์วินสิบสี่ทากะนาคามิครับ สิบห้าเป็นฟาบิโอกวาตาราโรครับยามาฮ่าเก็บมาได้ในอันดับที่สิบสามและสิบห้าครับ Honda อยู่ในอันดับที่สิบสองและสิบสี่ และที่ไม่มีแต้มครับจบการแข่งขันอันดับที่สิบหกเป็นเซฟรานแบรเดล ตามด้วยลูก้ามารินีครับ ไม่จบการแข่งขันหลายคันพอสมควรเลยครับออกุสโซเฟรนเดสก็ต้องออกจากการแข่งขันไปนะครับมีปัญหาในเรื่องของเอ่อทั้งการเข้ารับ long lap แล้วก็โดน right through ด้วยครับ อันดับที่ ต่อมาครับใช้อันดับไม่ได้ว่าไม่จบการแข่งขันก็คือแจ็คมิลเลอร์นะครับแฟรงกี้มอร์เดลลี่ลอเรนโซซาบาโดรีครับฮอเก้มาตินซาโกอาเลสเอสปาการโรแล้วก็แดนนี่เปโดซ่าครับ สองคันจากพรีมาพามักเรซซิ่งไม่จบการแข่งขันทั้งคู่เลยครับ แล้วก็มาดูคะแนนสะสมหน่อยครับ มาตินยังเป็นผู้นำบน championship point นะครับมีเก้าสิบสองคะแนนถึงแม้จะไม่มีแต้มกับการแข่งขันในรอบ main race สนามนี้ก็ตามนะครับเปโกบันยาย่าตีตื้นขึ้นมาครับพรวดขึ้นมาอยู่อันดับสองครับตามหลังอยู่สิบเจ็ดแต้ม บาเซนี่อันดับสามครับตามหลังผู้นำอยู่ยี่สิบสองคะแนนเปโดอาคอสตาอยู่อันดับสี่ครับ มีหกสิบเก้าอันดับที่ห้าเป็นเบียเลสครับมาร์คมาเกสจบบนโพเดียมครับ รั้งอันดับที่หกครับมีหกสิบคะแนนแบรดบินเดอร์เจ็ดอเลสเอสปาการโรแปดนะครับ วี อาร์ สี่สิบหก สองคันครับมาโกเบเซคีแล้วก็ตัวของฟาบิโอดิจิอานันโตนิโออยู่อันดับที่เก้าและสิบ สิบเอ็ดเป็นอเล็กมาเกสครับสิบสองฟาบิโอกวาตาราโรสิบสามเป็นโอลิเวร่านะครับสิบสี่มิลเลอร์ สิบห้าเป็นราอูเฟรนเดสนะครับอันดับที่สิบหกโจอันเมียสิบเจ็ดเป็นออกุสโซเฟรนเดสแล้วก็อันดับที่สิบแปดเนี่ยเป็นของแดนนี่เปโรซ่านะครับ ข้างหลังก็ยังมีกลุ่มของอเล็กซ์ริน โมบิเดลลี่ ซาโก้ แล้วก็ทากะนากากามิครับ คะแนนสะสมประเภทผู้สร้างครับ ดูคาติยังคงเป็นผู้นำอยู่ มี หนึ่งร้อยสามสิบสาม คะแนนจากผลงานสนามนี้เลยครับ เค ที เอ็ม อันดับสองครับ ตามอยู่ สามสิบแปด แต้ม อันดับสามเป็นอพิเลียครับ อันดับสี่ ยามาฮ่า และก็อันดับห้าเป็น Honda ครับ ประเภททีมแชมเปี้ยนชิพครับ กลายเป็นว่าดูคาติเลโรทีมก็โกยแต้มครับ มี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับ แต่ว่าสนามนี้ทีมที่เก็บแต้มได้มากจริงก็คือเกรซินี่จากสองพี่น้องมาเกสครับ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองบน คะแนนสะสมครับ แล้วก็ตามด้วย Red Bull เค ที เอ็ม Factory ครับ Red Bull Gas Gas นี่ครับ ก็ไล่ลงมา ฮอเก้มาตินเลยครับ นำอยู่บนคะแนนสะสมครับ ประเภทนักแข่งจากทีมอิสระนะครับ แล้วก็ตัวของคอสตาอันดับสองครับ อันดับสามเป็นมาร์คมาเกส อันดับสี่เป็นเบสเซคีครับ อันดับที่ห้าเป็นดิจิอันนันโตนิโอนะครับ เราขอแก้ ข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับ เพราะว่าอันดับสองและสามมันหายไปนะครับ เกรซินี่เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับสี่นะครับ ไม่ใช่อันดับสอง อันดับที่ห้าเนี่ยเป็น Red Bull เค ที เอ็ม Factory ครับ สนามต่อไปครับของ MotoGP ครับก็จะโยกไปแข่งขันกันที่ฝรั่งเศสครับ จากแคว้นอันดาลูเซียในประเทศสเปนครับก็จะข้ามไปที่เลอมองครับในประเทศฝรั่งเศสกับการแข่งขัน French Grand Prix สิบถึงสิบสอง มิถุนายนแล้วครับก็มาติดตามกันดูครับ นักบิดเจ้าถิ่นอย่างฟาบิโอ กวาตานาโรหรือแม้กระทั่งโยฮันซาโก้นะครับภายใต้สถานการณ์ที่รถแข่งยังเป็นรองอยู่เยอะนะครับจะกลับมาได้ไหม นะครับส่วนบรรดาหัวแถวนะครับโดยเฉพาะดูคาติ จี พี ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสาม นะครับมาร์คมาเกส เปโกบัญญาย่า ฮอกเก้มาติน ใครจะสามารถ คว้าชัยชนะได้นะครับก็มาติดตามกันดูนะครับ รวมไปถึงอภิเลียของมาริกเบียเลสนะครับเปโดคอสตาสนามนี้ช่วงเริ่มต้นไม่ดีเลยนะครับแต่ก็ไล่ตีตื้นขึ้นมาจบการแข่งขันแล้วก็มีแต้มได้ นั่นก็เป็นบทสรุปของการแข่งขันในรุ่น MotoGP ครับ โอ้มันมากนะต้องถือว่า มันเป็นเรสที่เข้มข้นแล้วก็มีจุดเปลี่ยนหลายอย่างจริงๆนะครับก็ต้อง